แล้ววันนี้มาพบกับอัปเดตรถเข้าใหม่ที่สุดน่าสนใจนะคะ คันนี้เลยคุณพี่ท็อปสุดใน Corolla Cross นะคะ เป็นรุ่นพิเศษตัว 1.8 GR Sport มาทั้งไฮบริดและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ขายดีมากๆในมือหนึ่งนะคุณพี่วันนี้มาให้ยลโฉมกันแล้วสำหรับมือสองคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมเลยค่ะ รถคัดเกรดเอไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก และยังมีรับประกันโครงสร้างให้มากกว่า 200 รายการเลย ใครมองหาอยู่แน่นอนประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนนะคะ ไปดูรายละเอียดต่อในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มิกกี้พามาอยู่กับคันนี้เลยคุณพี่ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ที่แทบจะไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับ Toyota Corolla Cross ตัว 1.8 นะคะ ปกติเนี่ยเขาจะเป็น Hybrid Premium Safety ที่เป็นตัวท็อปใช่ไหม ตัวนี้คุณพี่ ดีไซน์นะคะมาพิเศษเลยสำหรับตัวชุดแต่งจาก Garage Racing นะ นี่คือรุ่น 1.8 GR Sport ค่ะ มากันในสี two-tone หลังคา Black Top นะคุณพี่ซึ่งมีของน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นพิเศษ GR Sport เนี่ยพี่ๆมากันในสีขาวมุกด้วย ใครมองหาอยู่หรือรอคอยสเปคนี้อยู่บอกเลยว่าพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะคะ หายจากป้ายแดงไปหลายแสน เปิดตัวเนี่ยป้ายแดง 2 ล้านกลางๆ เกือบ1.3 ล้านนะ1,200,000 กว่าบาทคุณพี่วันนี้นะคะ หายไปเลยทันทีเนี่ยโอ้โห เรียกว่าได้หลักหลายแสนเลย แล้วคุณพี่ยังได้ความคุ้มค่า ความประหยัดรับประกัน warranty ศูนย์เหลือเต็ม warranty เลย เพราะว่าเขาเป็นรถปี 2024 นะคะ เป็นรถผลิตในปี 2023 แต่ว่าจดใช้ในปี 2024 ซึ่งตัวท็อปสุดเนี่ย ออปชันเขาไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะคุณพี่ ตัวนี้เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรบ้าง แล้วมันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไหม ถ้ามันเป็นมือสองบอกได้เลยค่ะว่าถ้ามองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาดกำลังพอดี ในเมืองก็ขับคล่องตัวนะคะ หรือว่านอกเมืองหรือต่างจังหวัดเดินทางไกลๆ ก็ยังสบายและประหยัดน้ำมันอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปดูของกันเลย ตัวนี้เนี่ยคุณพี่จะแตกต่างไปจากตัว Corolla Cross ที่เราเห็นกันปกติเนาะด้วยกระจังหน้า ชุดแต่งนะคะของ Garage Racing นะ เป็นรุ่น GR Sport เฉพาะพิเศษเลย เปลี่ยนกันชนหน้าหรือว่าดีไซน์รอบคันเนี่ยใหม่แทบเกือบจะหมดทุกอย่าง ยกเว้นบอดี้ตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ ยังเป็นตัว Corolla Cross อยู่เนาะไฟหน้าเขานะคะจะได้เป็นแบบรมดำพิเศษแถมมากับไฟ LED แบบเต็มระบบแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอก หรือว่าไฟโปรเจคเตอร์ high beam นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์เลนปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติ ไฟ daytime แบบ LED และไฟเลี้ยวนะคะ แบบ sequential ด้วยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดแล้วทำไมโลโก้มันถึงสีดำ เพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษคุณพี่เขาเลยทำเป็นโลโก้นะคะ เพื่อให้เข้ากับคนแบบยุคสมัยใหม่ gen ใหม่ก็คือเอาง่ายๆว่าเอาใจกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ นอกจากวัยทำงานนั่นเอง ตัวนี้คุณพี่เห็นด้านล่างนะคะ ว่าจะมีกล้องอยู่เขามีกล้อง 360 องศาให้เลย สเปคออปชันเท่าตัวท็อปเลยนะคะ แต่ว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมาเหนือกว่าตัว Hybrid Premium Safety เนาะ สีขาวมุกนะคะ สีเดิมโรงงานเลย ไม่เคยเคาะสีกลับสีมาใหม่นะ โครงสร้างเนี่ยรับประกันทุกจุดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือกันชนนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยหัก ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาเลยคุณพี่สภาพสมบูรณ์มาก ล้อแม็กก็เป็นลายพิเศษเฉพาะตัวสำหรับรุ่น GR นะคะ เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วลายใบพัดแบบนี้คุณพี่ล้ออลอย 5 รู มากันกับดิสเบรก4ล้อเหมือนเดิม มีครีบระบายความร้อนเหมือนเดิมตัวนี้เนี่ย ยางมิชลินไปเลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้คุณพี่เป็น 225/50 R18 นะ เรามาดูกันว่าเป็นยางผลิตในปีไหนนะคะ เดี๋ยวมิกกี้เช็คให้สักครู่หนึ่งนะคุณพี่ ตัวนี้เป็นยางปี 2023 นะคะ ก็ถือว่าใช้งานกันไปได้อีกยาวๆนะ แล้วรถมันมีการขยับตลอด มันไม่มีแตกลายงาน แล้วก็ไม่มีรอยปะรอยตะปูตอกมาก่อนอย่างแน่นอน ซุ้มล้อด้านในเนี่ยเขลอะตามสไตล์รถเข้าใหม่นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คหรือซับโช้คเอง ไม่มีแตกไม่มีหักมิกกี้ test ได้มาให้เรียบร้อยแล้วคุณพี่ หมุดซุ้มล้ออยู่ครบทุกจุดนะคะ โลโก้ไฮบริดก็ยังมีตรงแก้มข้างเหมือนเดิมบ่งบอกความเป็นไฮบริดของเขาอยู่นะ และกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเหมือนหลังคาตัวรถค่ะ เป็นสี Attitude Black Mica นะคุณพี่ แล้วก็ตัดกับสีขาวมุกลงตัวมากๆเลย กล้องมีให้รอบคันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกล้องแบบ 360 องศา ส่วนกาบด้านล่างเนี่ยคุณพี่จะเห็นว่ามันเป็นชิ้นงานพลาสติกไฟเบอร์ ซึ่งถ้ามองอ่ะการเปลี่ยนอะไหล่แต่ละชิ้นนะคะ ถ้าเราไปมีเบียดกับขอบฟุตบาทมา หรือมีริ้วรอยจากการกระทบกันของด้านล่างเนี่ย มันเปลี่ยนได้ง่าย และมันเป็นวัสดุชิ้นงานที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้สูง เพราะฉะนั้นเวลามันมีรอยขีดข่วนอะไรเนี่ย ไม่ค่อยจะน่ากังวลนะคะ ไม่เหมือนสีตัวรถเนาะ body ตัวถัง แต่คันนี้เนี่ยคุณพี่ดูรอบคันมาแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ เห็นไหมคะ ดูได้จากคลิปเลยคุณพี่ เนี่ยคิ้วกันสาดก็มีให้แล้วตัวท็อปสุด มีติดราง rack หลังคาสลูปมีให้นะคุณพี่ ด้านในมาดูด้านในกันต่อ นี่เลยค่ะ เนี่ยเลขตัวถังมีให้นะ เช็คศูนย์ได้เลยคุณพี่ ว่าใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะ อันนี้คือมิกกี้กล้าการันตีเลยว่าไม่ใช่รถเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน เพราะหัวน็อตเนี่ยยังไม่มีรอยขยับเลยนะคะผ้ายางพรมกระดุมก็มีให้รอบคันเลย คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะตกแต่งมาเป็นชิ้นงานวัสดุสีดำหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยคุณพี่กระจก part เดิมรอบคัน มีโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยติดเป็นฟิล์ม 3M ไปให้เลยรอบคันนะคะพี่ๆ ลองมาดูกันต่อ ลองมาดูกันต่ออ่ะปิดประตูไม่สนิท ตัวนี้เนี่ยคุณพี่นอกจากจะเป็นตัวท็อปสุดนะเขาปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะสำหรับคู่หน้านะคุณพี่ คานแชสซีไม่มีหักไม่มีแตกนะคะสภาพสมบูรณ์ไม่เคย ชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ไม่เคยตะแคงข้างมาแน่นอนเนาะป้ายทะเบียนเนี้ยคุณพี่เดิมตั้งแต่ออกห้างนะคะ คุณพี่เอาไปเช็คได้เลยทำไมมันถึงปล่อยมาไวกับไมล์แค่ 50,000 รถปี 23.24 มิกกี้เช็คให้ได้นะคะ ขอสงวนไว้ละกันว่ามันเป็นยังไงแต่ทักมาถามหลังบ้านกันได้เนาะใครที่รอคอยสเปคตัวนี้อยู่มีมาให้แล้วนะ ประตูท้ายไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีเตือนกันชนด้านหลังมีกล้องถอยมี และยังมี kick sensor ให้เช่นเดิมเลยนะคะ ตามสไตล์ตัวท็อปเลยและด้านในเนี่ยคุณพี่ คุมโทนสีดำหมดเลยแล้วด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า หัวหมอนเขานะคะ มีปักโลโก้พิเศษด้วยนะเนี่ยไฟ LED รอบคันเลยคุณพี่ผ้ายางก็มีรองให้ละ ปั๊มลมไฟฟ้าเบรกมืออะไรอย่างนี้มีหมดเลย หัวน็อตเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่เม็ดอาร์คยังเห็นชัดอยู่นะคะ คุณพี่ตรงนี้ก็การันตีคุณภาพได้เลยนะว่านั่นแหละค่ะ เดิมโครงสร้างเดิมโรงงานครบหมดทุกจุดแน่นอน มาดูความพิเศษของตัว GR Sport กันต่อนะคะ จากปกติเนี่ยเห็นไฟท้ายมันต้องมีความเป็นสีแดงเนี่ยโดดพุ่งขึ้นมาใช่ไหม แต่ตัวนี้นะคะเขาใช้ไฟเป็นโครเมียมรมดำนะ เป็นโคมรมดำหมดเลย คุมโทนนะคะทำให้ดีไซน์มันดูสปอร์ตแล้วมันดูแบบว่าเอาใจได้ทุก gen จริงๆนะ ตัวนี้เป็นรมดำพิเศษนะคะ ก็คือจะเห็นเป็นสีเดียวกันกลืนกันไปหมดเลยโลโก้ไฮบริดโลโก้ GR มีหมดเลยนะคะ ครบเนาะตามสไตล์เขานี่เลย มาดูด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักเลยเนาะสันเหลี่ยมตัวรถชัดเจนทุกจุดนะคะ ไม่มีลักยิ้มแก้มข้างเลย อันนี้เป็นดีไซน์ตัวรถ ความเว้าความ curve ของเขาไปเนาะและที่มิกกี้เลือกใช้รุ่นนี้เพราะอะไรคุณพี่ ประตูนะคะเขาทำมุมได้ถึง 75 องศาเลยเวลาขึ้นลงหรือมีของวัตถุขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นลงได้ง่ายนะ แล้วตัวพื้นนะคะ ความสูงจากตัวพื้นเนี่ยเขาไม่ได้สูงขนาดนั้น มันก็เลยขึ้นลงง่ายทั้งผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กๆตัวเล็กๆนะคุณพี่มันเป็นรถครอบครัวที่เหมาะมากๆเลย กับยุคสมัยใหม่นะคะ ที่พี่ๆยังต้องการความคล่องตัวในการขับขี่อยู่ หรือว่าอยากได้รถที่มันสมรรถนะดี แล้วก็ประหยัดคุ้มค่านะคะ และยังดูแลได้ง่ายอีกอย่างแบรนด์โตโยต้านะคุณพี่ได้ไปเลยเนาะเบาะคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆแล้วดูแผงประตูด้านข้าง พวกเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบทุกจุดเลยนะ แผงประตูด้านข้างเขาก็บุมาเป็นวัสดุ soft touch คุมโทนสีดำหมดเลย สีตัวถังของตัว GR เนี่ยจะมีเป็นสีแดงดำสีขาวดำแล้วก็สีดำล้วนนะคะคุณพี่ก็ดีไซน์แตกต่างกันไปนะ แต่เรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็ตามนั้นเลยคุณพี่ ดูเบาะของเขานะคะ เบาะเนี่ยใช้วัสดุเกรดพรีเมียมซึ่งยืดหยุ่นได้สูงมาก แล้วเบาะข้างนะคะ ไม่ล้มเนาะตัวนี้หัวหมอนโลโก้เขานะคะ คุณพี่จะปักเป็น GR พิเศษเลย เฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกัน สำหรับคันนี้นะคะเนี่ยคุณพี่เห็นไหม ตัวโลโก้เขายังเป็น GR เลย GR รอบคันเลยนะคะ แล้วไฟแบบ LED เนี่ยก็มีเฉพาะในรุ่น กระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะคุณพี่มองด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นบานใหญ่ ๆ เลย รวมไปถึงเนี่ยตอนนี้มิกกี้สตาร์ทรถแล้วนะ คุณพี่มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปอยู่ 56,000 กิโลเท่านั้น 56,000 กิโลกับ Cross ตัวท็อปสุดนะตัว GR ประตูเดิมแน่นอนนี่เลย ที่มิกกี้บอกนะ ถ้าพี่ๆเล่นตัว Cross อยู่เนี่ย ตัวนี้เป็นพัสดุชิ้นงานนะเขายังปั๊มตาโลโก้อย่างนี้อยู่เนี่ยเขาซ่อน detail ไว้ทุกจุดจริง มันเป็นรถที่ดูไม่ยากเลยนะคะ ถือว่าอันนี้ต้องยกนิ้วให้โตโยต้าเนาะที่ทำแบบนี้มาเขาซ่อน gimmick detail ไว้ทุกจุดเลยนะ Corolla Cross แบบนี้คือของเดิมโรงงานแน่นอนเลยค่ะ คุณพี่มองหาโลโก้นี้รอบคันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ใช้วัสดุอย่างดี ซึ่งมันเคยมีปัญหาในเรื่องของการลอกล่อนอะไรอย่างนี้นะถ้าเจอตากแดดเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันล่อนง่าย แต่อันนี้ก็คือเป็นตัวที่พัฒนามาแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่มันก็ทำให้มันทนทานมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง แต่ยังใช้แบบวัสดุเกรดดีอยู่เลยเนาะ cruise control มีให้นะคะ รักษาระยะเลนด้านหน้านะ มีให้บอกเตือนกันชนมีให้ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติเลยคุณพี่ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ไฟหน้าปรับแบบออโต้ กระจกการปัดน้ำฝนเขาก็เป็นแบบออโต้ให้นะ รวมถึงหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มีรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay และเรียบร้อย VR สั่งการด้วยเสียงได้นะคุณพี่ หรือว่าจะไปกันในส่วนอื่นเนี่ย ฟังก์ชันเขาก็มีเยอะนี่เลย ตัวนี้คุณพี่แม้แต่คู่แข่งนะคะ ภาพยังไม่คมแบบนี้ อันนี้คือตอนกลางคืน เขาทำภาพได้คมนะ ก็ถือว่าใช้วัสดุได้ดีแล้วตรงเนี้ยที่เราเห็นรอบคันอ่ะ มันใช้งานได้จริงเหมาะมากๆเลยสำหรับไม่ว่าจะถอยจอดในซองนะคะคุณพี่หรือว่าจะไปในทุกๆที่เนี่ย มันถือว่าช่วยได้เยอะเลยเนาะอำนวยความสะดวกในการขับขี่ได้ดีมากๆเลยนะคะแอร์แบ็กก็รอบคัน7ใบ แล้วก็วัสดุที่ใช้ตรงนี้ก็เป็นแบบ soft touch นะคุณพี่แอร์แยกปรับแบบ dual zone ได้นะคะ แล้วก็ไปดูกันต่อ มีอะไรน่าใช้งานอีก ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น wireless charge จะต้องซื้อเป็นออปชันเสริมนะ ตรงนี้ก็คือเป็นวางปกติ Drive Mode นะคะ Eco ได้คุณพี่ Sport ได้นะ หรือจะ EV ล้วนก็ได้ หัวเกียร์เนี่ย ไม่มีรอยหลุดลอกล่อนเลย หน้าตาของกุญแจเขาก็จะมากันเป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้นะคะคุณพี่คะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อ ไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อคุณพี่ ถ้าเรื่องความปลอดภัยมีอะไรบ้าง มาดูกันมาดูกัน นี่เลยค่ะคุณพี่ เนี่ยเขา control ทุกอย่างได้จากหน้าจอคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองนะอะไรอย่างเงี้ย ออปชันเข้ามาเหมือน Camry เลย เป็นรถหรูที่เรื่องความปลอดภัยและการใช้งานค่อนข้างครบนะ Blind Spot Monitor มี RCTA มีนะคะ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้า มีให้เนาะคุณพี่อ่ะปิดไฟให้ และที่สำคัญนะคะสำหรับชาวติดแกรมอย่างเรานี่เลย หลังคาสลูปมีให้อาจจะมืดไปเพราะว่าเขาติดฟิล์มนะคะ ที่ค่าความทึบถึง 80 ให้เลยนะสำหรับเมืองไทยนะคะ มีไว้คุณพี่ไม่เสียหาย แล้วก็ยังเป็นอะไรที่มันติดแกรมที่เรายังแบบนิยมกันอยู่เนาะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆ ถ้ามีสลูปเนี่ยคือตัวท็อปแน่นอน แล้วดูไฟหน้าคุณพี่ติดหมดทุกตำแหน่งแบบนี้นะคะ เป็นไฟแบบ LED แล้วเต็มระบบ ถามว่ามันสาดตาหรือมันขับยากตอนกลางคืนไหม ขับไม่ยากเลยคุณพี่เมื่อกี้ test drive ไปเชียงใหม่มาได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ มาดูกันต่อเนี่ย แผงประตูหรือตัวฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบ โลโก้มีหัวน็อตยังไม่มีขยับนะคะคุณพี่หัวน็อตยังไม่ขยับ ตอนนี้เครื่องยนต์ยังทำงานอยู่นะเนี่ย โลโก้เขามีให้ครบทุกจุดเลย เป็นเครื่อง 1.8 นะเบนซินไฟฟ้าค่ะคุณพี่ 4 สูบ 16 วาล์ว ตัวนี้ดูแลง่ายแล้วเนี่ย แล้วเห็น body มันข้างในได้หมดเลยนะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้าหรือคาน ตัวรถนะคะ ไฟหน้าเอยหัวน็อตเอยยังไม่มีขยับ แบบนี้คุณพี่คะนอกจาก เราจะมั่นใจได้แล้วเนี่ย เรามีเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะ มาตรวจให้มากกว่า 200 รายการเลย เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเฉพาะทางเลยนะคะ มาดูได้นะคุณพี่ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยราคาคันนี้อยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นก็เลขไมล์56,000 อย่าลืมนะคุณพี่เป็นรถปี 23.24 นะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้ไม่ต้องวางดาวน์เหมือนป้ายแดง ถ้ามั่นใจว่าเครดิตดีออกคนเดียวจบได้เลย ปรึกษามิกกี้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่างที่มิกกี้ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ และก็นั่นแหละค่ะคุณพี่นัดหมายเข้ามาทดลองขับได้ สนใจคันนี้ก็อย่ารอช้านะคะ ของมีน้อยและนานๆเข้ามาที คันนี้สะดุดตาจัดเลยค่ะคุณพี่ Corolla Cross GR Sport นะ รอพี่ๆอยู่ตรงนี้เนาะยังไงวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มิกกี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ